ได้
ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซีทุกท่านครับ
ตั้งดี
เจอกันอีกครั้งนะครับกับแมงกีนูนคนขี้เหร่หน้าตาดี
บาปกรรม สุดท้ายนี้
สำหรับคลิปนี้แมงก็จะพามา
ก็ขอให้โยมที่มาร่วมทำพิธีทุกท่าน
ดูบรรยากาศ การทำพิธี
ประสบความสุขความเจริญ
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาของ
ร่มเย็นเป็นสุข
วัดสลุด
ผ่านพ้นอุปสรรค
นะครับ
ปรากหาอันตราย
ตอนนี้กำลังเตรียม
ความติดขัดยุ่งยากและบานปลายและบานใจ
ของกันอยู่นะครับ ในการทำพิธีสะเดาะเคราะห์
ไปด้วยความมานะอดทนภาคเพียร
ต่อชะตา ที่โบสถ์เก่า
ในการประกอบคุณงามความดี
ของวัดสลุดแห่งนี้ เป็นพิธีที่ม
ขอเจริญพรี ไว้แค่นี้
มายาวนานแล้วนะครับ เป็นพิธีค่อนข้างจะ
เจริญพรเจริญ
ขลัง มากนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดอยากจะทำก็ขอเชิญได้นะครับที่วัดสลุด
เจริญสุข เจริญได้
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่แมงมาคนค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับวันเสาร์อาทิตย์
กับบาปกรรมเท่านั้น
ก็
สุดท้ายนี้
เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
ก็ขอให้โยมที่มาร่วมทำพิธีทุกท่าน
สิ่งที่มองไม่เห็นเราเชื่อไว้บ้างมันก็ดีนะครับในการทำ
ประสบความสุขความเจริญ
พิธีแบบนี้
ร่มเย็นเป็นสุข
เพื่อ เอ
ผ่าน่พ้นอุปสรรค
อ ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับเรานะครับ
ปรากหาอันตราย
แต่แล้วสุดท้ายท้ายสุดก็คือ
ความติดขัดยุ่งยากและบานปลายและบานใจ
ความไม่ประมาท
ไปด้วยความมานะอดทนภาคเพียร
ของตัวเราเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ในการประกอบคุณงามความดี
แมงก็พามา
ขอเจริญพร
ชมบรรยากาศนะครับ
ไว้แค่นี้
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วเขาจะเริ่มพิธีประมาณ
เจริญพรเจริญธรรม
สิบเอ็ดโมง ของทุกวันนะครับ จะทำพิธีที่โบสถ์เก่านะครับเป็นโบสถ์เก่า
เจริญสุข
ของวัดสลุด
เจริญได้
แห่งนี้นะครับ
ตั้งดี
ก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ได้เตรียมสิ่งของไว้ให้ทุกอย่าง
บาปกรรม สุดท้ายนี้
ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ก็ขอให้โยมที่มาร่วมทำพิธีทุกท่าน
ต่อหนึ่งท่าน แล้วก็ไม่รวมกับ
ประสบความสุขความเจริญ
การใส่หยอดตู้หยอดอะไรแล้วแต่จิตศรัทธาของเรานะครับ
ร่มเย็นเป็นสุข ผ่านพ้นอุปสรรค
ครับสำหรับคลิปนี้แมงก็ต้องขอ
ปรากหาอันตราย
ลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ความติดขัดยุ่งยากและบานปลายและบานใจ ไปด้วยความมานะอดทนภาคเพียร
เป็นกำลังใจให้แมงกีนูนด้วยนะครับ
ในการประกอบคุณงามความดี
สำหรับคลิปนี้แมงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ขอเจริญพร ไว้แค่นี้
สำหรับคลิปนี้แมงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เจริญพรเจริญธรรม เจริญสุข เจริญ